น้ำลายปุ๊
เจ้าตอนนี้ อ๋อเกือบสามสี่ร้อยท่านแล้วเจ้าที่ชมอยู่ขอบคุณเจ้า
สองพัน
สองพันแล้วเหรอ
เจ้า
ตาแม่มึงดีจะเท่า
เจ้า มะรอด มะรอด
มะหลอด คือมันสุดยอดมากครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมได้กินเข้าไปตอนนี้ตอนห้าทุ่มกว่าท่านจะต้องรู้ว่ามะหลอดคุณจะจำไปตลอดชีวิตเลยเนาะ
ยังขายแคบหมูอยู่ก่อเจ้า
โอ้ขอบคุณเจ้าขายแคบหมูแคบหมูเปิ้นมาขายส่งของเราแล้วเจ้าหนังหมูมันแพงเจ้าก็เลยไม่ได้ขายเจ้าแต่ถ้าจะกินส่งก็ได้อยู่เจ้า
บ่ขายละกะ พูกลุตองเนอ
ไม่รู้ค่ะ
รู้ต้องแล้วนอนเป็นพวก
ลุตองแน่นอน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่อยากอุ้เบาๆนะเจ้าเหม็นหา
อืมงั้นเอาเป็นตัวตัวไปเลยค่ะ
ขอไปใช้แว่นก่อนได้ก่อน
ตามแต่ อืม ไปสิ
สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบแปดท่านในห้องไลฟ์ครับ
ฮะ
อยู่เป็นกู้กันก่อนเนาะ
มากินมะหลอดด้วยกัน ตอนปักเมื่อคืนเนี่ยเจ้า
พี่แล้วเราจะแนะนำ
ม่วน
สมมุติถ้าเป็นคนภาคกลางเขาจะแนะนำเพื่อนว่าอะไรอ่ะ
อ่า
อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เรามากิน
มะหลอด
ภาคกลางกับมะรอดกะ
ก็ภาษากลางมันมามีอ่ะ
เอฟซี เอฟ ซี บอกว่า
มะปรางญี่ปุ่น หรือว่ามะเขือส้มมันมาใจอ่ะมันนี่มันไม่ใช่มะเขือเทศ
ลิ้นจีดอยกับใจน้อยนั่นเป็นคอแลมบุเนาะ
ลิ้นจีกับมาใจเจ้า
เฟิร์นอ่านภาษาอีสานว่าว่าว่าจังจังไหน
ภาษาอีสานบ่ฮู้
บ่บ่มี
จ้าบ่ฮู้
ไม่มีหรอก
แบบนี้ไม่มี
เพราะว่าอีสานบ่มีแบบนี้นะ
อันนี้คนคนศรีสะเกษ
จ้า
ยืนยันว่าไม่มี
จ้า
อืม
ภาคอีสานบ่มีจ้า
แสดงว่าเป็นผลไม้
เดี๋ยวพี่
บ้านฉัน
ทางภาค
เป็นไม้ทาง
บ่มี
เดี๋ยวนี้เป็นเป็นความรู้หนูน้อยเนาะเพราะพี่เกิดก่อนหนูพี่อาวุโสกว่าหนู
เหนือ อ้าว อ้าว อ้าว
พี่อายุนักกว่าหนูเป็นสาวปี
โอ้มันต้องอู้กัน
คุณเนมขอบคุณ
ใจหนูจะถามว่าเวลาเวลาการเก็บรักษาเราต้องยังไง
อุ๊ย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 
ส้ม
ส้มที่ไหนบัตรหลอด
ตอนเนี้ย
เออเออ
บัตรส้ม
กำลัง
ต้มยุไหนมาหลอดมาหลอดจ้า
ไปอู้แหงน้ำลายกระเด็นอ่ะ ตอนนี้กำลังคิดค้นเก็บวิธีรักษาว่าเราจะเก็บในห้องเย็นได้อย่างไร
นี่นี่นี่คอมเมนต์นี้
คือมะหลอดเนี่ยมันเป็นพืช ทางเหนือ ที่ว่าทางเหนือเนาะเพราะว่าคน
จ้าจ้า
อ่าใบเฟิร์นคิดว่าอีสานไม่มี
จ้าอีสานบ่มีจ้า
ภาคกลางก็เม็ดใต้ก็เม็ด
นี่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 มีคอมเมนต์นี้อยากเห็นเมนูโซะบะหลอดครับ
จ้าสดเลย
วันพวกบอ
ปีแล้วมีแล้ว
พรุ่งนี้ไหม เอาไม่ทำแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำขึ้นใหม่
อ๋อโอเค
เจ้าคืออย่างนี้มะหลอดเนี่ยมันยังไม่มีการเก็บรักษามันเป็นพืชที่ตามฤดูกาลเท่านั้นนอกฤดูกาลไม่มีสิทธิ์ได้กินค่ะ
ฟิตไปได้เหรอ
ฟิตนะฟิตโอเคฟิตไว้ที่บ้านนี่ส่วนได้แต่ตื่นมามันก็เละหมดกินมันมาได้
ฟิตอย่างเฮ็ดหอบน่ะ อ๋อมันเละกะดองก็มาได้
แค่น้ำแข็ง ดองได้แต่ว่ามะหลอดดองมันก็บะลำเท่าบะหลอดสด
เนาะ เนาะดองได้เหมือนมะยมนั่นแหละเหมือนมะยมดอง
เพราะฉะนั้น ยาการเก็บรักษาของ ของมะหลอดเนี่ยยังยังมีน้อยเพราะว่าหนึ่งด้วยราคาถูกแต่เก็บในห้องเย็นเก้าห้องเย็นจะต้องแปลงแน่นอนอันนี้ฉันคิดเอง
อืม แต่มันมันเละเนาะ
อืมอืมตอนละอันกี้จิ๋วไปแล้วล่ะเอาแกนใหม่
คือมันเละมันออก
ก็มันไปเละอย่างมันไปคุ้มค่าเช่าห้องเย็นใดอ่ะ เนาะมันเหมือนมาหลอดล้ออ่านคอมเมนต์มาได้เจ้า
อืม
แล้วสู่เขา รู้ต้องเนอะมาเป็นอย่างเจ้าต้องข้าเจ้า <laughs> พร้อมรู้จะได้ผอมอะ
พร้อม ต้องซ่อมไงต้องซ่อม
พร้อมกะมันจะได้ผอมอะ
หลุดแล้วต้องซ่อมค่ะ
รู้แล้วก็ซ่อมเนี่ย
จริงๆมันมีวิตามินซีแล้วมันเป็นยาระบายตัวเนาะแต่หนูมองว่าน่าจะเป็นสมุนไพรด้วยก็
เจ้า ฮะ
แบบ
มันเป็นพืช
ยายาแบบทำให้ขับถ่ายอยะ
เป็น น่ากะ เจ้าชื่อวิทยาศาสตร์มันชื่ออย่างขอ
เหมือนเหมือนมะปรางอ่ะใช่ไหม
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาจังหวัดนั้นนะ
ไม่ได้ค่ะเมื่อกี้โดนค่ะ
ชื่อชื่อที่มันเป็นทางการชื่อ
เออเหมือนเหมือนมะปรางมะปรางก็เปรี้ยว
มี มีขายบอดจ้าอันนี้มาจากที่ไหนอ่ะคุณพี่อ่ะ
หมดหมมี่หมมี่
คุณพี่อะไรอ่ะคุณพี่แหม่มคะคุณพี่แหม่มอยู่จังหวัดไหนครับ
ถ้าเชียงใหม่ละปูน มันมีละเนาะเมืองน่านเมืองแพร่มีอยู่
มีวัดกบาเขาไปทำบุญแม่ฮ่องสอนเหรอ
อืม
วัดท่านเนาะเต็มเก้าท่านเต็มล้น
อืม ก่อนนั้นนะมีภาคเหนือไง
สอนมีมีวางอยู่เออเออเห็นอยู่
ภาคเหนือไงแม่ฮ่องสอนไปเป็นภาคเหนือไงคะ
มีภาคเหนือ
เออ
เราจะบอกยังไงอ่ะเปิ้ลถามว่ามีขายบอดจ้าเนี่ยคุณพี่อยู่คุณพี่อยู่ภู
ไม่เรา เราไม่มีขายค่ะถ้าอยู่กรุงเทพไม่แน่นะคะ
คือเราเราสามารถ
ต้องไป
แม่นมันที่นนมาได้เลย
ต้องมาซื้อที่เชียงใหม่เลยค่ะ
เขาต้องแม่นที่ต้นมันได้เลยเนาะ
มัน
เจ้า
เออ
คุณแพะคุณ
ตะวาพิศาสองพันก่อนไลฟ์สดที่ต้นมัน
แวบเอาเลย
ก็ก็เหมือนแม่ถือถ่ายรูปไม่ดูอ่ะ
คุณแพะคุณคุณแป้นกับคุณแป้น
คุณแป้นอยู่ที่ไหนคุณแป้นอยากกินก็มาบ้านพี่สาวสองพันนั่งเครื่องบินมาเลยเจ้า
มันคือ อ๋อคุณแมมถามว่ากทมอันนี้เขาต้องไปตลาดที่มันมีคนเหนือเยอะๆเนาะ
กรุงเทพบ่มี
เออ
เอาไปมันก็เก็บได้เหมือนเมินยังไม่สาวว่านะ
ใช่มันเก็บไม่ได้มันยากกับการขนส่งแล้วมันแพงถ้าขนส่งแพง
เก็บได้เหมือนเมินเถอะ